I got the Superman.
คุณผู้ชมครับผมพาสาวกกิเลนผยองตามขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรามาที่จังหวัดนครนายกนะครับช่วงเวลาหลังจากนี้ไปขุนพลกิเลนผยองจะเดินทางมาเก็บตัวอยู่ที่แคมป์ที่จังหวัดนครนายกประมาณสัก 4-5 วันนะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมนครนายก FC ด้วยในช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการเดินทางมาพัก ที่แคมป์ที่นครนายกแห่งนี้นะฮะห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณสัก15 โลได้ครับบรรยากาศรอบข้างเป็นภูเขาเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะฮะเข้ามานักเตะของเราก็จะได้เจอกับธรรมชาติ
Superman ในค่ำคืนนี้ จะมีไหมใคร ที่ได้เคียงข้างกับ Supergirl Superman ให้เป็นฉันที จะยอมทุกทาง ให้ได้แต่ชิดเธอชิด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 เธอ
และในการมาครั้งนี้นะครับวินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์ก็ได้หนีบเอาเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ณภัทรธรรมรงสุภกรโคเน่โมฮัมเหม็ด บอลจักรพันธ์พรใส นักเตะที่ยังมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่เดินทางมาฟื้นฟูที่นี่ด้วยครับ
จะใจถ้าได้ผมไม่ play จะอยู่ตรงนี้เลย Stop at you เลยเพราะไม่เคยมีใครที่ทำให้ใจผม crazy ก็เธอน่ะ sexy girl oh girl ที่น่ารัก girl เธอรู้บ้างไหมว่าเธอฉันรักรักรักไป Call my baby girl ได้ไหม I'll be the one we gonna make it tonight Superman man man ในค่ำคืนนี้ จะมีไหมใคร ที่ได้เคียงข้างกับ Supergirl Superman man man ให้เป็นฉันที จะยอมทุกทาง ให้ได้แต่ชิดเธอชิดชิดชิด
Everybody wanna put your hands
และเมื่อเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับทุกคนก็เข้ารับประทานอาหารที่ทางโรงแรมรีสอร์ทจัดเอาไว้ให้ครับ ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดูอบอุ่นดีนะฮะที่เห็นขุนพลกิเลนผยองของเรามาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
วันเดิมๆที่เงียบเหงาบรรยากาศก็แสนเศร้ากลับมานั่งนึกถึงวันเก่า ก่อนจะนอนเธอคุยจนหายเหงาเธอยังจำได้หรือเปล่าคำที่พูดกล่อมฉันว่าฝันดี หลับตาก็ฝันถึงเธอ ตื่นก็ยังเพ้ออยู่อย่างนี้
และหลังจากนั้นนะครับก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามห้องพักที่อยู่เชิงเขาแม่ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ฟินสุดๆเลยล่ะครับ
ไม่รู้ว่าห้องมันดูยังไงอ่ะ ฝาแฝดฝาแฝด กลับมาจากสเปน หน้าตามันเหมือนสเปนนะ ผมแม่งพนมเปญชัด
สีม่วงกับสีส้มนะครับ สีเขียวไม่ใช่ฮะ ดาราเกาหลีครับเอ้ย
อะไรครับ อันนี้ แฟนชื่อพันธุ์นี่คนเนี้ย
ดารามีแฟนเป็นดาราครับ
หลับตาก็ฝันถึงเธอ ตื่นก็ยังเพ้ออยู่อย่างนี้อยากจะให้เธอกลับมารักฉันอีกสักทีกลับมาเติมความสุขดีๆที่หายไป กลับมาปะดิดาดิดาดาดับกันไหมปะดิดาดิดาดาดับกับฉันปะดิดาดิดับทุกวันได้หรือเปล่า เหมือนที่เราปะดิดาดิดาดาดับวันนั้นปะดิดาดิดาดาดับได้ไหมปะดิดาดิดับให้หายคิดถึงเธอกลับมาปะดิดาดิดาดาดับกันไหมปะดิดาดิดาดาดับกับฉันปะดิดาดิดับทุกวันได้หรือเปล่า เหมือนที่เราปะดิดาดิดาดาดับวันนั้นปะดิดาดิดาดาดับได้ไหมปะดิดาดิดับให้หายคิดถึงเธอ กลับมาร้องเพลงด้วยกัน บาดาดีดา